อะไรพี่เพลงเขาออกจากไฮโซท่าเต้นพี่หมอลำมากเลยอะ
เอ้าไม่รู้เหรอพี่เป็นพระเอกลูกทุ่งอ่ะ อ่าเคยดูปะเนี่ยเคยดูปะเนี่ย
อะไรอะ อะไรลูกทุ่งอะไรอะ
อ่าไหมไทย
ไอเครื่องดื่มลูกทุ่งอะเหรอ
ไม่ใช่โอ้โหไม่ไม่ไม่
อะไรอะ
ไม่อินเทรนด์กับเขาเลย
เทรนไหนอะ
พี่เนี่ยเป็นพระเอกลูกทุ่งนะมีมีมีใครเคยดูบ้างไหมทีมงานมีใครเคยดูไหมฮะ ไหมไทยใจตะวัน อ่าอ่าอ่าเห็นไหมจำได้
อะไรอะไม่รู้จักอะไรแบบนั้นอะ
นะครับ เออ เห็นไหมเขายังดูเลยนะครับ
อ่ะชวนคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ
อ่านะฮะช่วงที่สามนะครับนะฮะก็กลับมาสู่ช่วงอ่าช่วงอะไรวะ
ค่ะ
<laughs> แขกรับเชิญเออกับรายการ
อ่า
One Night
One Night Stand ค่ะ
Stand นะครับช่วงนี้นะฮะเราก็มีแขกรับเชิญด้วยนะครับนะฮะถ้าเกิดใครที่อยากจะดูแบบนี้เนี่ยนะฮะเราก็มี
อ่า ค่ะ อ่าอยากดูสาวๆสวย
ช่องทางการติดต่อนะฮะโทรเข้ามาจีบน้องเขาได้นะฮะโทรเข้ามาถาม น้องเฟิร์นเนี่ยก็ได้นะครับว่าน้องเฟิร์นเนี่ยนะไป
ๆอ่า
ทำที่ไหนนะครับ
ทำอะไร
<laughs>
อ่ะ
อ่านะฮะ
หรือว่าจะโทรมาด่าพี่ก็ได้เออค่ะ
นะครับนะฮะก็นะฮะเบอร์อะไรฮะ
ที่เบอร์ <laughs> อะไรเบอร์รองเท้าเหรอพี่ศูนย์สองเก้าหกห้าแปด
ศูนย์สองเก้าหกห้าสี่แปดหกสามนะครับ
ค่ะที่เบอร์ศูนย์สองเก้าหกห้าสี่แปดหกสามค่ะ
ครับหรือว่าเข้ามาได้นะฮะที่ Facebook นะครับ slash like tv co th นะฮะหรือว่า
ค่ะ
YouTube ก็ได้นะฮะแล้วก็ search Like ที
อ่า
วี นะครับหรือว่า ไป
Liketvchannel ด้วย
ดูย้อนหลังกันได้นะครับที่จานดำ พี เอส ไอ นะฮะช่องหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับ
ค่ะ ค่ะทุกวันพฤหัสเวลาสี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ
เอาเลยฮะแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยว
อ่ะ เรามีของมาฝากคุณผู้ชมก่อน
อะไรฮะ
สำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่อยากจะได้แพ็กเกจไปท่องเที่ยวฟรีหรือว่าอยากจะไปสปาฟรี
อ่าฮะ
ชอบผู้คุณผู้ชมที่ชอบของฟรีๆเนี่ยเรามีแอปพลิเคชันมาแจกค่ะ
อ่าฮะ แล้วถ้าเกิดอยากได้ฟรีฮะทำไงฮะ
อยากได้ฟรีก็
อยากได้พิธีกรฟรีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ <laughs> ไปตายซะ <laughs> ค่ะ ก็เพียงแค่โหลดแอปง่ายๆค่ะชื่อว่าแอป
อ่ะ
<laughs> ลืมเลยเห็นไหม
แอปแอปอะไร
Buzzy Bee ค่ะ
อ่า
โหลดได้โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็
อือฮึ
iOS
อ่านะครับ
อ่าค่ะ ง่ายๆนะคะเพียงแค่โหลดแล้วคุณผู้ชมก็เข้าไปกดโหลดกดไลค์กดคอมเมนต์แค่นั้นเองก็จะได้
อ่า นะฮะ
point มาง่ายๆแล้ว
นะครับ
แต่ point เนี่ยค่ะสามารถนำไปแลกได้
อ่า
ไปแลกเป็นแพ็กเกจทัวร์เป็นแพ็กเกจที่พักเป็นแพ็กเกจทานอาหารฟรีหรือว่าจะพาสาวๆเนี่ยไปค้างคืนที่โรงแรมฟรีก็ยังมีเลย
อือฮึ อือฮึ อ่านะครับก็สามารถดูรายละเอียดกันได้นะครับนะฮะมีมีช่องทางการดูรายละเอียดไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ที่เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท บัซซี่บี ดอท คอม ค่ะ
อ่าด้านล่างจอของเรานี่เองนะฮะก็ลองไปดูกันได้นะครับ
ใช่ ค่ะ
และวันนี้นะฮะแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะครับเป็นสาวสวยนะฮะ
สาวสวย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า
ขาวจั๊วเลยคือแบบเฟิร์นเนี่ยดำ
เอาง่ายๆเลยนะฮะวันนี้
ก็ ดำกลืนไปกับข้างหลังเลยอะ
น้องเฟิร์นเนี่ยนะฮะดับครับ
ทำไมคะ ดับ
อ่าแล้วน้องเขาเนี่ยนะฮะจะเป็นเหมือนไฟที่มาจุดประกายนะครับ
อ๋อ
ให้รายการของเราเนี่ยสว่างไสวมากยิ่งขึ้น
ขนาดนั้น
อ่านะฮะน้องเขาเนี่ยนะฮะ
แต่ก่อนอ่า
เอ่อเดี๋ยวไปดู วี ที อาร์ก่อนดีกว่า
แต่ก่อนที่เราจะไปดู วี ที อาร์ เนี่ยอย่าลืมลงทะเบียนข้างๆหน้าจอนี้ เพียงแค่ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณเข้าไปแล้วก็กดคลิกแค่นั้นแล้วก็รอเล่นเกมได้เลย
อ่า อืม นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยนะฮะจีบกับน้องเขาก็ได้นะฮะสดๆเลยนะฮะเบอร์อะไรครับ
อ่า ศูนย์สองเก้าหกห้าสี่แปดหกสามค่ะอ๋อ
อ่าถูกต้องนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดู วี ที อาร์ กันก่อนเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
You make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mister Saxo Beat, make me this, brings me up, brings me down, play it sweet, make me move like a freak. You make me this, bring me up, bring me down, down, down. Mister Saxo Beat, beat, beat. You make
อ้าวเอ่อทีมทีมงานครับเก้าเก้าเก้าอี้เก้าอี้ไม่พอครับเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องลุกลุกก่อนนะฮะ
อะไรคะ อ๋อลุกลุกมานั่งฝั่งนี้เลยค่ะ
ก่อนเหรอ
ไม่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 เดี๋ยวอันเนี้ยไม่ใช่
นั่งพื้น
เก้าอี้นะของเฟิร์น
นั่งพื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสองตัวพอดีเก้าอี้มีสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมานั่งนั่ง
ไม่เป็นไรนั่งนี่ค่ะ
นั่งตรงนี้ได้
นั่งตัก นั่ง
ตักเฟิร์น
นั่งตรงนี้ได้นะ
โอ้โหนมทะลักมาก
โอ้โหนะฮะอ่าเชิญครับเชิญฮะเชิญฮะ
โอ้โห เชิญนั่งนี่ค่ะ
อ่านั่งครับนะฮะอ่าอ่าสส
อ่า
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวก่อนดีกว่า
อ๋อนะฮะ
ค่ะ
อ่ะแนะนำตัวเลยฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้องแว่นนะคะนางสาวขัตยพรกิจโชควีคูลค่ะ
อ่านะครับ
อ๋อน้องแว่นนางสาว
น้องแว่นนะฮะโอ้โหนะฮะเออแล้วทำไม
อ๋อ เห็นแล้วอยากใส่แว่นเลยไหมคะ
เอ้ยทำทำไมไม่ใส่แว่นน่ะ น้องแว่น
เขาชื่อน้องแว่น
อ๋อชื่อน้องแว่นแต่ไม่ได้ใส่แว่น
แสดงว่าสมัยเรียนมัธยมเนี่ยต้องใส่แว่นแน่เลยหรือเปล่า
ใช่ เคยใส่ค่ะเคยใส่
อ๋อเคยใส่แล้วตอนนี้ไม่ใส่
เคยใส่
ไม่ใส่แล้ว
แล้วชอบสดเลย
โอ้
อ๋ออ๋อไม่ใช่นะฮะนี่นะฮะเป็นไงฮะน้องแว่นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ขาวสวยหุ่นดี
สวยหมวยนมใหญ่
คับซีขาเรียวเน่
ตกใจพิธีกร
อ๋อ
ขาวสวยหุ่นดีคับซีขาเรียวนะฮะนี่นะฮะ
ตอนนี้ เรียนหรือทำงานอยู่คะ
ตอนนี้เพิ่งเรียนจบค่ะ
เพิ่งเรียนจบ
เพิ่งเรียนจบ
ยัง กำลังรอหางานทำอยู่
ตอนนี้ก็ได้งานแล้วนะ
อ๋อได้งานแล้วแล้ว
อ๋อได้งานแล้ว
เป็นฟรีแลนซ์เอาอะค่ะตอนนี้ใช
อ๋ออยาก
แล้วมีแฟนยัง่คะ
มี
ก็มีคุยคุยบ้าง
พี่พี่พี่นิวฝากถาม
อ่าฮะ
พี่นิวขอขอสมัคร
ก็มีคุยคุยอยู่อะค่ะ
พี่นิวขอ
อ๋อมี
บ้าง
สมัคร
คุยคุยอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดพี่ไม่อยากคุยอะครับพี่อยากไปคุยคุยอะได้ไหมฮะ
อ๋อ พี่จะไปคุยถังขยะหน้าบ้านเขาเหรอ
อ่าฮะอ่าอ่าถ้า
พี่พี่ดูอะไรสิดูแบบหนูดำไปเลยอะเป็นทางม้าลายเลยเราสองคนเนี่ย
อ่าน้องแว่นน้องแว่นอยากจะเรียนต่อโทไหมครับ
ก็คิดอยู่อะค่ะถ้ามีโอกาส
อ๋อไม่ต้องคิดแล้วฮะเดี๋ยวพี่ส่งเสียเองก็ได้ครับ
อืม โอ้
โอเค
พี่เช็ดน้ำลายกับน้ำลายหกกันเนี่ย
โอ้โหนะฮะ
ระวังเลือดกำเดาทะลักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออนุญาตดูจอนิดนึงนะฮะ โอ้โห นี่มันทางม้าลายเหรอฮะเนี่ยโอ้โห
โอ้
นะฮะ
ดำม
เป็นหยินหยางนะฮะขาวดำ นะครับ
<laughs> แล้วคือตอนนี้ยังไม่มีแฟน
ค่ะก็แบบว่ามีคุยคุยด้วยแต่ยังไม่
มีอ่ะแล้ว
อ่า
ไม่
เนี่ย
มีคุยคุยด้วยแต่บางที
ถึงค่ะ
เขาเข้ามาคุยแล้วเราเป็นคนที่ชอบผู้ชายสไตล์แบบไหนลักษณะแบบไหน
ก็มาคุยบ้างนะฮะ
โตกว่าค่ะเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็เป็นผู้นำได้
โตกว่า อายุสักสี่สิบถึงห้าสิบ
ไม่ถึง
อ่านะฮะ
อ๋อ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามค่ะ
อุ้ยรุ่นเดียวกันเลยอ่ะ
เอ้ยจริงเหรอยี่สิบสามเองเหรอ
อ่าฮะ
นะฮะเอาละครับเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะพูดคุยกับน้องแว่นเนี่ยนะฮะนะครับก่อนที่เราจะไปล้วงลึกอะไรเงี้ยนะฮะ
เออ อ่า ค่ะ ล้วงลับถึงความลึกของเขา
เราจะมีช่วงเวลานะฮะให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหญิงเก้งกวางหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อทุกเพศทุกวัยที่คุณอยากจะเล่นเกม
ถูกต้องสามารถเข้ามาลงทะเบียนกันได้ครับลงทะเบียนง่ายๆฮะลงทะเบียนยังไงครับน้องเฟิร์นครับ
ค่ะ ที่ข้างหน้าจอนี้ค่ะแค่กดคลิกเข้าไปแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณสิบตัว
อืม
คงไม่ต้องบอกนะว่ามีอะไรบ้างสิบตัวเพราะไม่รู้
อ่า อ่านะฮะ
ค่ะ
ครับผมนะฮะ
แค่นั้นแล้วก็กด กดคลิกแล้วก็รอเวลาเล่นเกมได้เลยสำหรับของรางวัลที่เรามีมาแจกวันนี้เป็น
อ่านะครับ
gift voucher จากพิซซ่าคอมพานี
อ่านะครับ
สองใบ
สองใบนะฮะอยากจะ
หนึ่งท่านเท่านั้นได้สองใบไปเลย
ใช่นะครับก็เลือกเอาว่าอยากไปกินกับใครนะครับนะ
เออเขาคงไม่อยากกินกับพี่หรอก
<laughs> เอาละฮะเอาละครับเรามาถามน้องแว่นต่อดีกว่านะฮะเมื่อกี้เนี่ยพูดพูดไปแล้วเรื่องสเปคนะฮะอ่ะสเปคชอบผู้ชายแบบไหน
ค่ะ อืม อ่า
นะครับขาวตี๋หล่อนะฮะหมวยอินเตอร์
อย่างพี่นิวเนี่ยชอบไหม
หล่อคมเข้มหรือว่าตี๋อินเตอร์
ก็ยังไงก็ได้นะแต่แบบว่า
ยังไงก็ได้
มันมัน
มันไม่ใช่พี่อ่ะ
ยังไงก็ได้แต่ไม่ใช่พี่อ่ะเออ
ขอขอให้แบบว่า โตกว่าเป็นผู้นำอะค่ะพูดจารู้เรื่องก็โอเค
อ่า
อ๋อ
แล้ว
เป็นผู้นำ
แสดงว่าพี่นิวพูดจาไม่รู้เรื่อง
พี่ก็เป็นผู้นำนะ
อะไรคะที่เป็นผู้นำ
ผู้นำอะไร
พี่จะนำเข้าโรงแรมตลอดเลย นะฮะแล้วก็ให้น้องเขาตาม
ค่ะ อ่ะ
อ่ะ
แล้วมีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่
ยังไงต่อ
ตั้งแต่อยู่ปวช
ป
ปวช
ช
ใช
อ่ะฮะ
่
สิบหก
ประมาณสิบหกใช่
อ๋อ
อืม
เราเราทำไมถึงเลิกกันอ่ะ
ด้วยความที่เป็นเด็กมากกว่าเด็กยังไม่
อ๋อเป็นแบบรักแบบ
อืม
โตแบบ
puppy love อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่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 
อืมเป็น
อ๋อ
อื ม
puppy love
puppy love อะ
ป้านี่ป้านี่ป้านี่ป้าไม่ใช่
ปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอย่างนี้หรออ่า
อ่านะครับนะฮะแล้วสมมติว่า เวลามีผู้ชายมาจีบ
อืม
อือหือ
อ่านะฮะแล้ว หรือว่า เนี่ยเขาถามว่าอะไรวะ <laughs> เวลามีคนมาจีบหรือไปจีบเขาเนี่ยนะฮะเออเวลาเรา
ค่ะ มีวิธีการอย่างไร
เออมีวิธีการอย่างไร
เออเคยจีบผู้ชายมาก่อนมาในชีวิตอะ
ไม่เคยอ่ะไม่เคยจีบใครเลย
อ่ะแล้วเคยมาเวลา
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆทำไมอ่ะ
ตอนตอนเรียนปวชเนี่ยเป็นเป็นเป็นปวชแบบว่าผู้หญิงล้วนหรือว่าผู้ชายล้วน
อ่ะฮะ เป็นสหมีผู้หญิงด้วยมีผู้ชายด้วย
อ๋อนะครับแล้วแล้วแล้วเขามาจีบยังไงอ่ะแฟนคนแรกเขามาจีบยังไง
เออ
ก็แบบว่ามาขอไปส่งบ้านอะไรเงี้ย
มาขอไปส่ง
อ๋อเราก็ยอมกับเขา
อ่ะฮะ
บ้าน
เลย
อ่าฮะ
ไม่ใช่คือแบบว่าคนมันก็เยอะไงบนรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆนั่ง
อ๋อ
อ๋อ
รถเมล์ตอนเด็กๆอ่ะอ่ะ
มาขอ
อ๋อ
ฮะ
ไปส่งบ้านแล้ว
อ๋อ
ใช่ไม่อันตราย
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย พอไปส่งเสร็จผู้ชายก็ขอนอนที่บ้านด้วย
นอนหน้าบ้านใช่ป่ะ
<laughs> อ๋อนอนหน้าบ้านอ่าแล้วไงต่อครับ
อ่ะ แล้วแล้วอยากรู้ว่า เวลาผู้ชายเข้ามาจีบเนี่ยเคยมีไหมแบบว่ารับไม่ได้วิธีการจีบแบบเนี้ย เราไม่ชอบเลยอะ
มีแบบว่ามุกเสียวๆอะไรอย่างเงี้ยมี
มุกเสียวเสียว
อืม
มี
เป็นเป็นยังไงอะมุกเสียวเสียว
แบบว่าพูดจาแบบแซวอะไรอย่างเงี้ยเละเทะอะไรอย่างเงี้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้
เออ น่า
อ๋อ
เรื่อง
น่าเกลียดเนอะรับไม่
ถ้าผู้ชายมา
อ่ะฮะ
ได้
มาจีบมาแซวเสี่ยวๆอย่างนี้ไม่ได้
อ่า
อ่ะฮะ
อ่าฮะถ้าสมมติว่าพี่เนี่ยมาจีบ
อ่า
จีบยังไง
จีบเอ่อเอ่อเอ่อน้องครับชื่อชื่ออะไรครับ
อือหือ อย่างเงี้ยน่ารักนะเอออย่างเงี้
อ่
อ๋อ
ยคุยได้อย่างเงี้ยคุยได้
า
รักเลยอ่ะ
สุภาพดี
ถ้ามาถึงเฮ้ยเธอไปบ้านเราปะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยไม่ไป
อ๋อไม่ชวนไปล้างจาน <laughs> ค่ะ
<laughs> อ่านะฮะ
เออแล้วมีแฟนเนี่ยมีเคยมีแฟนหลายๆคนไหม
เป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าเออ
พร้อมกันเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยคือมีครั้งหนึ่งคนเดียว
ใช่ไม่เคยไม่เคยใช่
อ่ะอยากถามเกี่ยวกับ
อืม
topic ของรายการเราวันนี้
อ่าถ้าให้เลือก
จะถ้าให้ถ้าจะทำอย่างไรถ้าเขารักสนุกแต่ว่าเราผูกพัน
อืม
อ่ะฮะ
เออจะทำยังไง
จะทำยังไง เขารักสนุกใช่ปะ
ใช่แต่ว่าเรา
อือฮึ
เขาสนุกเสร็จแล้วเขาก็ไปใช่ปะ
ผูกพัน
อ่าเอา
ก็
อ่า
ง่ายๆเนี่ย
ปล่อยให้เขาไป
เราผูกพันกับเขาอะแต่เขาแค่รักสนุกกับทุกคนอะ
ถ้า อ่า
อืม
ก็ปล่อยให้เขาสนุกไป
อ่าฮะ
อ๋อ
อ่ะฮะ
แล้วไม่มีไม่มีแบบว่า
ก็
ฉุด
เสียใจ
ก็
รั้งเขา
ผูกพันมันก็อาจจะแบบว่าเสียใจแป๊บเดียวแล้วก็
อือฮึ
เดี๋ยวก็เจอคนดีๆอะค่ะมัน
อ๋
เดี๋ยวก็เจอคน
ต้องมีอยู่แล้วใช
อใช่ไหม
ดีๆอ่
่
อ๋อ
านะฮะแล้วแล้วแล้วอ่าสมมติว่ามีคนมาชอบอย่างเคยมีแฟนไหมเคยมีแฟนไหม อ่านะฮะ
กี่คนเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน
กี่คนละกี่คนละ
โอ้ย
อุ้ย
อ่าให้ยืมนิ้ว
เดี๋ยวก่อนนะยืม
โอ้โหมีมี
นับ
ไม่พออะ
อุ้ยด้วยโอ้โห
อุ้ย
โอ้
อุ้ยไม่
พูดเล่นพูด
นะฮะ
พออ่ะ
เล่น
ไม่พอนะฮะ
อ่า
เอาล่าสุด แฟนล่าสุด
อ่ะ
คนที่เพิ่งเลิกไปเลิกเลิกกับเลิกกับแฟนเก่านานยัง
ก็สักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ
สักพักหนึ่งนะฮะ
สักพัก
อ่ะฮะ
สักพักหนึ่งนี่คือกี่วันคะ
เธอเดี๋ยวเลิกกันก่อนสองชั่วโมงถ่ายรายการอยู่แค่นี้นะ
อ่ะ
อ่าฮะ
อ่าอย่างนี้หรือเปล่าสักพักหนึ่งเนี่ย
ไม่
<laughs> นะอ่ะเอาแฟนคนเก่าเนี่ยนะครับนะฮะเขาเขาเคยบอกไหมว่าเอ้ยเนี่ย
อือหือ
เออเราเราเราชอบแว่นนะอะไรเงี้ยเคยถามเขาไหมว่าเอ้ยทำไมถึงชอบเราอะไรเงี้ยเออ
เคยเคยถาม
อืมแล้วเขาบอกว่า
นะฮะแล้ว
เขาก็บอกว่ารักเออเขาชอบที่ว่านเป็นแบบเนี้ยอ่ะฮะ
อ๋อชอบที่เราเป็นตัวเรา
เป็นแบบไหนฮะ
ใช่เราเป็นแบบเนี้ย
อ่า
อ๋อเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบที่นมใหญ่ๆแบบเนี้ย
อ๋อ เป็นแบบนี้นะฮะ
เออ
อ๋องั้นเฟิร์นคงจะปรับเปลี่ยนตัวเองนะนะฮะ
อือหือ
เพราะว่าถ้าเกิดผู้ชายเขามาชอบเฟิร์นเนี่ย
ทำไมคะ
ถ้าอ่าเขาคงชอบแบบชอบที่ตัวเฟิร์นเป็นเฟิร์นเป็นแบบนี้
เออ
นะในเมื่อเฟิร์นเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะ ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ เพราะไม่มีใครชอบเลยนะฮะ เออ นะฮะ
เขาน่ารักนะ
แนะ อ่าแนะนำแนะนำหน่อยนะฮะว่าควรทำตัวยังไงไอ้แบบเนี้ยมันคือแบบไหน
อือหือ
อ่า <laughs> อ่า
พี่นิว ค่ะ อ่ะเราเป็นคนที่คิดว่าเซ็กกับความรักเนี่ยสำคัญกันไหมควรที่จะเดินไปควบคู่กันหรือเปล่า
อืม
มันก็
คิดว่า เซ็กกับเซ็กกับความรักอันไหนสำคัญกว่ากัน
เขาคิดว่าความรักสำคัญกว่าแต่ว่า
อ๋อ
เซ็กมันก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นส่วน
อือหือ
อ๋อ
หนึ่งของของการดำเนินชีวิตใช่
ของความรักของการอยู่ด้วยกัน
อือหือ
บ้างนะฮะ
แต่เฟิร์นก็เปรียบว่าเซ็กเนี่ยเหมือนเรื่องสนุกเนอะความรักเหมือนความผูกพัน
อืม
อืม
นะฮะ
แล้วเป็น
ก็ใช่นะ
อืม
มันก็ต้องควบคู่กันไป
ใช่เนาะ
นะฮะบางเวลาอยากมีรักแต่บางเวลาอยากมีเซ็กนะฮะเออนะฮะตอนนี้ก็อยาก
อยากมีเซ็ก อ่า แต่ว่าพี่นิวอ่ะอยากมีเซ็กตลอดเวลา
every time นะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนะฮะเปรียบเสมือนเซเว่นนะฮะ <laughs> ที่คุณสามารถสั่งได้
คือว่าที่จะแหกขารอไว้
อ่ะฮะเสร็จแล้วก็รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับนี่
อิ่มแล้วอ่ะ
นะฮะนะฮะ
รับถั่วดำเพิ่มไหมคะ
โอ้โหนะฮะอ่ะแล้วปกติเนี่ย
อืม
อ่าชอบเที่ยวกลางคืนไหม
มันเป็นคนไม่เที่ยวอ่ะ
โอ้โหเป็นสาวเรียบร้อย
จริงๆนะ ไม่เที่ยวไม่ดื่มจริง
ขาวสวยหุ่นดีครับสีขาเรียวแล้วก็เรียบร้อยด้วย
อ๋อ ไม่เที่ยวแต่เห็นอยู่ประจำเลยอ่ะที่คาราโอเกะอ่ะ
ไม่เที่ยวไม่ดื่มนะฮะ
อ้าวเหรอ
คาราโอเกะอ่ะ
อ่าฮะเป็นคนเป็นคนไม่ยุ่งกับอบายมุข
เห็นประจำเลยอ่ะ อ่า
แต่ว่ายุ่งกับอวัยวะ
เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่อันนี้เหมือนเหมือนพี่เลยนะ
รู้ได้ไง
เออเหรอ
อ่านะฮะ
แหมจะเอาให้เข้าเหมือนตัวเองตลอดเลยนะ
ก็ <laughs> คือเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืนอยู่แล้ว
อ่า
นะฮะแล้วเที่ยวกลางวัน อ่าฮะ
ไม่ไปพอดีว่ากลางคืนเที่ยวไม่ได้แม่ไม่ให้ออกไปผับที่มันปิดตอนเช้าอ่ะ
อ๋อปกปกติอยู่อยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอยู่คอนโดกับเพื่อน
เอ่อตอนแรกเอ่อช่วงแรกอาจจะอยู่จะอยู่บ้านแต่ว่าพอเริ่มรับงานอะไรเงี้ยเป็นพวกเอ่อ
อือฮึ
ฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยค่ะก็ออกมาอยู่เป็นคอนโดข้าง
อือฮึ
คือตอนนี้ทำพิตตี้เอ็มซี
นอก ใช่ ค่ะใช่
โอ้โหเข้าคอนเซปต์นะฮะ
ค่ะ
หน้าคมนมโตมีคอนโดด้วยโอ้ยนะฮะ
นี่ โอ้โหคือพี่ถามเมื่อแค่นี้ใช่ปะ
<laughs> นะฮะเอาละครับนะฮะแล้วก็ คำถามสุดท้าย
อ่า
นะฮะถ้าพูดถึงผู้ชายในฝัน
อ่า
นะฮะ อยากให้ผู้ชายในฝันเนี่ยของเราเนี่ย เป็นยังไงเราแบบว่ามีจินตนาการ imagine ไว้ยังไงบ้าง
จินตนาการไว้อ่า
โอ้โหเยอะอะ
เยอะ
อือฮึ
<laughs> เยอะมากเลยอะก็ก็แค่แบบว่า
บ้านรูปหล่อพ่อรวยมีเบนซ์ขับ
ไม่ก็แบบอันนั้นก็นิดนึงแบบว่ามันเป็นพื้นฐานชีวิตอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะ
<laughs> อ่า
อือฮึ
อนาคตเนี่ยถ้าเรามีลูกเนี่ยใช่ไหมเราก็แบบว่า
อือฮึ
ลูกไม่ต้องลำบาก
ใช
อื่ ม
อ่าฮะประมาณนี้ค่ะ
อืม
อืมแล้วถ้าให้เปรียบตัวเองเหมือนรสชาติอาหารเนี่ยเหมือนอาหารจานหนึ่ง
อืม อืม
อ่าฮะ
คิดว่าตัวเองเป็นอาหารจานไหน
เป็นอาหารจานไหนอ๋อ
ค่ะ
อือฮึ
เขาคิดว่า
ถ้าสมมติว่าอย่างนี้ เปรียบเซ็กเนี่ยเป็นเหมือนอาหาร
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
อ่าเซ็กของเรานะเป็นเหมือนอาหารนะที่จะล่อให้ผู้ชายเนี่ยมากินอาหารของเรา
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
อ๋อ
อือฮึ
อ่าเราอะอยากเป็นอาหารจานไหนให้ผู้ชายมากิน
อ๋อ